ลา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  <coughs> วันนี้ดูผมอารมณ์ดีไหมครับทุกคน วันนี้เป็นเมนูเกาหลีนะครับ เล้งเกาหลีนั่นเองแทะกระดูกอร่อยมากครับ คู่กับน้ำจิ้มมัสตาร์ดกินแล้วผมลืมเทปไม่ลง ไปดูกันเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับ ทุกคนช่วงนี้นะครับผมก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าบางคนนะเขียนคอมเมนต์ว่าพี่ยุนทำอาหารเกาหลีให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย <gasps> ทุกคนผมดีใจมากนะครับปกติผมก็แบบทำอาหารไทยบ่อยเพราะว่าอะไร ถ้าทำอาหารเกาหลีปุ๊บอะไม่มีใครกินได้ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องกินคนเดียว แต่ว่าทุกคนเขียนคอมเมนต์ให้อย่างนี้ผมก็ต้องทำอาหารเกาหลีนี่แหละ เออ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 
เสียใจมาก
ไม่อยากจะทำเลยแต่ว่าต้องทำอ่ะ
เธออยู่เฉยๆดิ เอาหน้ามาใกล้ๆเขาหน่อยนึง
ฮ่าอีกแล้ว
อยู่เฉยๆเราจะทำอาหารเกาหลีแล้วรู้สึกเครียด
อุ๊ย ตลกเลยเขาเป็นผู้ชายนะหลบก่อน
เธอเป็นตัวตลกของเขาอ่ะ
ผมก็อ่านคอมเมนต์แล้วใช่ไหมครับหลายคนนะอยากดูที่สุดคือซุนเดนะครับซุนเดเหมือนเหมือนไส้กรอกอีสานนะครับแต่ว่ารสชาติไม่เหมือนนะผมก็ทำซุนเดไม่ได้เพราะว่าอะไรผมก็หาเลือดงัวไม่ได้นะครับทุกคนเลือดวัวไม่ใช่เป็นก้อนๆนะเลือดวัวเป็นน้ำนะต้องมีเลือดนะครับทุกคนหายากก็เลยผมก็อยากจะทำแต่ว่าทำไม่ได้นะครับวัตถุดิบไม่ครบแล้วก็อยากให้ผมทำกำจัดถังด้วยกำจัดถังคือแบบใส่กระดูกหมูเยอะๆแล้วก็ทำให้แบบต้มเหมือนแบบแดงๆอ่ะ
เธอบอกว่าเหมือนเล้งเลยเหรอ
เหมือนเล้งใช่เล้งไทยแต่ว่าสไตล์แบบน้ำแดงๆแล้วก็เผ็ดนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่อันนี้ก็ทำไม่ได้เพราะว่าอะไรไม่มีผงงานะครับผงงาผงงาคือไม่ใช่ใช้งาขาวงาดำนะมีอีกเป็นหนึ่งนะครับทุกคนภาษาเกาหลีว่าทริเกก็เลยผมก็ทำไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็สุดท้ายอ่ะ뼈찜อันนี้คือคล้ายๆกันกับ감자탕นะครับทุกคนไปร้านอาหาร감자탕ปุ๊บใช่ไหมครับมีสองเมนูนะ감자탕กับ뼈찜ก็ใช้กระดูกหมูเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่า뼈찜อ่ะคือน้ำน้อยทำให้แบบแบบแห้งๆอ่ะหน้าตาคล้ายๆกันกับ감자탕นะครับทุกคนในวันนี้ทำให้ดูนะวันนี้ผมก็ซื้อกระดูกหมูเยอะ อันนี้ก็คือมือผมใช่ไหมครับทุกคน อันนี้กระดูกไม่ใช่กระดูกหมูอย่างเดียวนะครับทุกคนข้างล่างอ่ะมีกระดูกอ่อนด้วยนะกระดูกอ่อนหมู ต้องแช่ไว้น้ำไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับทุกคนเพราะว่ากระดูกมีเลือดเยอะต้องทำให้เลือดออกแล้วก็วันนี้ต้องใช้หม้อใหญ่แต่ว่าไม่มีฝานะ ก็เลยผมเอา อันนี้มาแล้วก็วางหินข้างบน
ทำไมต้องให้หินวางด้วยอะคะ
ถ้าหินไม่วางใช่ไหมอันนี้แบบมีสเปซอ่ะ มันปิดไม่แน่นนะครับทุกคนวิธีใช้คือนี้นะครับอันนี้ต้มไว้ประมาณสามนาทีก่อน สามถึงสี่นาทีก่อนต้มเพราะว่าอะไรข้างในมีกระดูกแบบเล็กๆใช่ไหมครับด้วยมีเลือดด้วยทำให้แบบ โอ้ทำให้แบบสะอาดนะ
อื
ก็ได้
จริงๆอ่ะที่ยูนอธิบายว่ามีคนมาคอมเมนต์นะคะไม่จริงหรอกค่ะยูนอยากกิน
ไม่คำจัดทางอันนี้จริงแต่ว่าเมนูในวันนี้ไม่มีใครเขียนคอมเมนต์แต่ว่าผมก็หาเมนูที่ใกล้ที่สุดกับคำจัดทางไงใกล้กันที่สุด
อ๋อ
ไม่อยากจะตามแต่ว่าต้องทำ
ขิงอยากกินไหม ฮะ ถ้าขิงไม่อยากกินขิงเดินไป อ่ะขิงไม่อยากกิน
ปกติหมาชอบกินกระดูกป้า
<laughs> คว่ำมาได้ไหม คว่ำสิคะ เออเห็นไหมเธอต้องมีเขาเพราะอย่างเงี้ย
เธอทำไมเธอฉลาดอ่ะ
จริงๆถ้าทำอย่างเงี้ยเธอเสร็จแล้วเมื่อกี้เอาหินเข้าไปทำไม
เออทำไมเธอฉลาดจัง
อ่ะต้องทำอะไรต่อคะเนี่ยเขาหั่นผักค่ะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบได้แล้ว
ได้แล้วอะไร
เขาบอกว่าต้มแค่สามนาทีไง
นี่ถึงแล้วเหรอ
เออ
เพิ่งจะปิดฝาเมื่อตะกี้ เนี่ยคนตัดต่อยังไม่ทันตัดเลยจริงๆ <laughs> ไปไหนคะ
ล้างอีกรอบหนึ่ง
ทุกคนดูยูนนะยูนล้างไปล้างมาใช่ไหมเดี๋ยวกระดูกออกมาข้างนอก คอยดูนะวินาทีที่กระดูกหมูจะหล่นลงมา เพราะยูนเป็นคนชอบทำอะไรหกอยู่แล้ว
วันนี้ไม่หกวันนี้ตั้งใจ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่าแล้วก็ต้มเรื่อยๆได้นะครับทุกคนต้องต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
จริงปะเนี่ย
เออก็เลยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งทำผักอย่าเพิ่งเตรียมของเพราะว่าเรามีเวลาเยอะ
อืมเขาเตรียมเสร็จแล้วเขาก็ไปทำธุระของเขาไม่ได้เหรอ
ธุระของเธอคือนอนไง แล้วก็อันนี้กระดูกอ่อนนะครับทุกคนจริงๆอ่ะกินกระดูกหมูอย่างเดียวก็ได้นะแต่ว่าผมก็อยากกินแบบเนื้อด้วยไง ทำให้แบบเรื่อยๆนะ วางไว้ก่อนนะครับทุกคนต้มเรื่อยๆนะแล้วก็จริงๆที่เกาหลีนะครับทุกคนทำให้แบบหมูไม่เหม็นอ่ะคือใส่บางทีใส่แบบเดนจังนะครับแต่เราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมครับวันนี้ใส่ตะไคร้ก็พอนะ
ต้องทุบด้วยนะคะทุกคนแนะนำ ยูนยูนเกลียดไงยูนก็เลยแบบไม่อยากทุบมัน
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เจอกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะ
อ่ะ
แล้วก็ส้มอย่าเพิ่งไปนอน
เออ
เดี๋ยวผมก็ไปอัปเดตให้ทุกคนนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วว่าผมจะบอกว่า อยู่ตรงนี้ผมก็ทำถุงดินใช่ไหมครับแล้วก็ทำใหม่แล้วก็ทุกคนอยากรู้ว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะอยู่ตรงนี้
อ่ะงั้นเธอพาไปทัวร์ค่ะเดี๋ยวเขาหั่นมัน
ก็ได้เนาะทุกคนเราไปเดทกันเนาะ อันนี้จริงๆอ่ะมีสองบล็อกนะสองบล็อกอันนี้ หนึ่งก้อนเห็นไหมครับอันนี้หนึ่งก้อนแล้วก็อยู่ตรงกลางมีน้ำอันนี้มีน้ำแล้วก็อยู่ตรงข้ามมาอันนี้ก็คือหนึ่งก้อนเหมือนเดิมนะครับทั้งหมดสองก้อนอันนี้ทำให้แบบรวมกันนะจะได้แบบมีที่กว้างจูเห็นไหมครับตรงนู้นถึง ถึงหลังบ้านตรงนู้น แต่จริงๆอ่ะตัดตัดต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรแต่อยู่ข้างๆอ่ะต้นมะพร้าวที่แบบใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องตัดนะยังไม่ตัดเพราะว่าแบบเด็ดเข้ามาอย่างนี้นะครับทุกคน ผมไม่ชอบเด็ดเข้ามา แล้วก็ผมคิดว่าอยู่ตรงนี้ซื้อซื้อบ้านนะครับบ้านไม่ใช่บ้านอะไรเรียกว่าอะไรนะบ้านไม้อ่ะบ้านไม้เล็กๆอ่ะนั่งได้นอนได้แต่ว่าไม่กล้านอนอะไรเงี้ยแล้วก็ปลูกต้นทุเรียนด้วยปลูกผักด้วยอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนอาจจะเปลี่ยนเยอะนะทุกคนรอดูเรื่อยๆนะครับผมมีอะไรอัปเดตใหม่อ่ะผมก็มาถ่ายคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าทุกคน ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับหนึ่งสองสามนั่นเอง
ก็
นั่นเอ
เหมือนเดิมอะค่ะ
ง เนื้อใหญ่ไหม
จ้า
อืมนี่มาจบแล้วรีบทำดีกว่า
จ้ะ
ไอ้ไม่จริงๆก็ไปแล้ว ว้า
โอ้โหอูนอูนเตรียมเลยนะอูนเตรียมเลยนะ
แล้วก็อยู่ตรงนี้ใส่น้ำให้แบบไม่ไม่ต้องเยอะนะครับทุกคนแค่จมนิดๆอ่ะจมจมก็ตรงนิดๆนะ วันนี้ผมก็ใช้ตวงอันนี้นะครับตวงแก้วนะแก้วธรรมดานะ
แก้วตวงค่ะ
ซีอิ๊วของญี่ปุ่นแล้วก็ถ้าไม่มีอ่ะก็ใช้ซีอิ๊วขาวก็ได้นะหรือว่าซอสถั่วเหลืองไทยก็ได้นะครับทุกคน
อืม แต่ว่าของอันนี้มันจะจืดหน่อยนะคะมันได้เค็มแรงขนาดของไทยนะ
อันนี้แก้ว ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงหนึ่งแก้วนะไปเลย แล้วก็อันนี้
น้ำบูดูนะคะ
ไม่ใช่อันนี้โคลา
<laughs>
อันนี้ก็เท่าเดิมนะเท่าเดิมกับเมื่อกี้นะ
โอ้ซื้อมาขวดใหญ่ขนาดนี้ เขาก็นึกว่าใส่ทั้งขวดมันงั้นเขากินไปแล้ว
ทำไมเขาไม่กินนะเพราะว่าก็กลัวว่า
คิดว่าใส่เยอะค่ะ
อ๋อกลัวว่าเขาใช้เยอะ
แล้วก็ตอนนี้เขาลดน้ำหนักอยู่ค่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สองครั้งเหรอ
แต่เมื่อกี้แบบมันมีฟองเยอะไง
อ๋อ
ครั้งนึง
ปกติยูนทำอาหารไทยใช่ไหมไม่ค่อยดูนะคะดูครั้งเดียวตอนกลางคืนแล้วก็ไม่ดูแลตอนเช้าทำเลยแต่ดูอาหารเกาหลีดินี่ดูประมาณครั้งที่ห้าที่หกอะ
เขารู้สึกนะช่วงนี้ผมทำอาหารไทยเก่งกว่าอาหารเกาหลีนะครับทุกคนแล้วก็นี่อะไรเหล้าจีนเหล้าจีนครึ่งแก้วนะครับทุกคน
เหล้าจีนน่ะถ้าเกิดไม่ใส่อาหารกินแล้วเมาไหม
เมาดิเมาเร่งด้วยนะ
อ๋อ
แล้วก็ที่เกาหลีอะจริงๆใส่คาราเมลนะครับทุกคนแต่ว่าเราประเทศไทยใช่ไหมครับใช้ซีอิ๊วดำก็ได้นะ ซีอิ๊วดำสองช้อน
โชว์
น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนทำให้รสชาติแบบอร่อยทำให้แบบเขาพูด
หนึ่งช้อนของเธอมันล้นมาถึงไหนแหละ
แล้วก็น้ำตาลประมาณสี่ช้อนนะต้องหวานหน่อยหนึ่ง
เออ อืม สี่ช้อนแต่ว่าสี่ครั้งที่ตักเนี่ยถ้าไม่เท่ากันสักครั้งเลยนะ
สาม เออแล้วก็น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมนะคะ
น้ำเชื่อมก็สี่ช้อนเหมือนกันนะครับ อาหารที่แห้งๆใช่ไหมใส่น้ำเชื่อมหน่อยก็ดีนะเพราะว่าแบบติดกับน้ำจิ้มติดกับวัตถุดิบไง
พริกไทยป่นนะคะ
ไปปอน
คลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะ
คลุกให้เข้ากันแล้วก็ตรงนี้ใส่นี่นะครับทุกคน มันฝรั่ง
อืม
มันฝรั่งก็เยอะนะ นี่พริกใส่พริกก่อน
อืม
แล้วก็อันนี้กระเทียม
อืม
แค่นี้ก็น่ากินนะขายได้นะเนี่ย
เดี๋ยวเขาต้องลองกินก่อนนะแล้วเขาถึงจะพูดนะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่อยากแบบตัดสินเพราะว่าแบบเออดูดูน่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้มให้แบบแบบน้ำน้อยลงนะครับประมาณน้ำน้อยลงครึ่งหนึ่งนะปล่อยไว้อย่างเนี้ยแล้วก็ผมก็ทำน้ำจิ้มให้ส้มกินดีกว่าน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มเล็กๆนะ
ค่ะ
ผมก็เลือกเมนูนี้เพราะว่าอาหารเนี้ยกินกับน้ำจิ้มนะครับทุกคนคนไทยยังไงยังไงก็ต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหมครับผมก็ทำสไตล์น้ำจิ้มเกาหลีให้นะ
อันนี้ซอสถั่วเหลืองเหมือนเดิมนะคะ
ถั่วเหลืองสองช้อน น้ำตาลเกือบครึ่งช้อนเกือบหนึ่งช้อน เกือบหนึ่งช้อน น้ำส้มสายชู เกือบหนึ่งช้อน ไฮไลท์นะครับทุกคนไฮไลท์คือมัสตาร์ด
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดต้องมีนะถ้าไม่มีมัสตาร์ดอะแบบน้ำจิ้มไม่ได้นะครับทุกคนถ้าชอบอะใส่เยอะๆถ้าไม่ชอบอะใส่น้อยแต่เขาชอบนะใส่เยอะๆนะ
อืม อืม
โอเคจบแล้ว หมูกับหมูแน่นอน
ค่ะ
ทุกคนตัวนี้น้ำน้อยลงไปใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้ใส่ผักหมดเลยนะกะหล่ำปีกับเอ่อพริกสดนะ แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งด้วยผักเยอะหน่อยก็อร่อยนะจะบอกให้นะ
มองไม่เห็น
ต้นหอมด้วยโอ้โหแล้วก็ใส่น้ำมันงาให้หน่อยดิ เออนั่นเอง นี่เสร็จแล้วนะครับทุกคน รอให้ผักสลดนิดนึง แล้วก็สุดท้ายใส่ วุ้นเส้นวุ้นเส้นเกาหลีนะอืม
วุ้นเส้นเกาหลี ดูดีนะคะ
ดูดีใช่ไหม
ในกล้องนะ
ถ้ามันฝรั่งก็อร่อยใช่ไหมครับ everything จริงด้วยเปลนะ
อืม
อืม อืม แม่ แม่เกาหลี อร่อย อันนี้ข้างในมีแบบรสชาติแบบเข้าไปหมดแล้วนะครับทุกคน
ค่ะ
ว้าว ว้าเนื้อกับกระดูกแบบแป๊บเดียวแบบแยกกันเลยอะ ผมก็ทำน้ำจิ้มใช่ไหมครับทุกคนน้ำจิ้มมัสตาร์ดนะอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะผมจะบอกให้จิ้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่นะ
อืม
ทำไมรสชาติน้ำมันงาเขาไม่ใส่นะ
เขาใส่ไปแล้วค่ะ <chuckles> เขาอยากให้หอมค่ะ
อร่อย อาจจะคนไทยไม่ชอบก็ได้นะครับน้ำจิ้มนี้แต่ว่าอาหารเนี่ยเหมาะกับนี่มากนะครับ
อืม
ต้องลองดูนะต้องลองกิน original ก่อนถ้าไม่ชอบอ่ะจิ้มอยู่ตรงน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ส้มมาเตรียมไว้น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ค่ะ
กลัวว่ากินไม่ได้ไงก็ผักก็ผักก็ยังอร่อยนะ จริงๆ อืม
เธอเธอสัญญากับเขาว่าอะไรอ่ะ
ทำหน้าปกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องยังไง
เธอบอกว่าเธอจะติดกิฟต์ค่ะ <chuckles>
พอใส่อันนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าเออเออตลอดอ่ะ แล้วก็ทุกคนผมมีอะไรเล่าให้ฟังอาหารเกี่ยวกับคำจัดถังใช่ไหมครับคำจัดถังกับ뼈찜ในวันนี้เป็นร้านเดียวกันนะแล้วก็ร้านนี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดไม่ปิดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ปกติคนเกาหลีกินกินโซจูแบบแห้งๆแบบเมาเมาใช่ไหมครับ
อืมแห้ง
ชอบกินคำจัดถังเพราะคำจัดถังมีกระดูกหมูด้วยแล้วก็มีมันฝรั่งด้วยข้างในแบบน้ำซุปร้อนๆใช่ไหมครับกินแล้วก็ช่วยแบบหายเมานะก็เลยขายดีที่สุดคือตีสองตีสามอย่างนี้นะเพราะว่าเพิ่งจะแบบเมาเมาใช่ไหมครับแล้วก็มากิน
ๆอืม
ทุกคนตอนนี้ผมก็ตั้งใจกินแล้วนะครับตอนนี้อิ่มมากๆสองคนนะกินเต็มที่ใช่ไหมครับแต่ว่ายังเหลือแบบอย่างนี้นะเดี๋ยวเย็นนี้ผมก็กินอีกที่หนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่กินอาหารเกาหลีมานานแล้วใช่ไหมครับวันนี้ไม่ทำ ไอ เอฟ แล้วนะ diet ไอ เอฟ ไม่เอาแล้วนะวันนี้กินข้าวสองมื้อนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าคนที่อยากจะกิน뼈찜อาหารเกาหลีนะครับทุกคนเอาซื้อกระดูกมาเยอะๆแล้วก็ทำอันนี้กินนะครับลองกินดูอร่อยมากอ่ะ
เล้งเกาหลี
เล้งเกาหลีเล้งเกาหลีใช่เพราะว่ากระดูกหมูเป็นไม่แพงใช่ไหมครับโลละสี่สิบบาทห้าสิบบาทเองอ่ะซื้อหลายกิโลมาทำอย่างนี้ก็ได้กินทั้งครอบครัวกันแล้วก็อย่าลืมทำน้ำจิ้มอันนี้ด้วยนะครับทุกคนน้ำจิ้มสำคัญนะโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับโอเคนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ